สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านสายมูเรา จะมาซักผ้านะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะวันนี้ขอเวลาทำงานบ้านก่อนนะคะ เราจะซักผ้ากันนะคะ โอ้แกะกล่องใหม่เลยนะคะเนี่ยผงซักฟอกพี่ตุ๊กกี้นะคะ กล่องหนึ่งบรรจุ 550 กรัมค่ะ 179 บาทนะคะได้เยอะมาก แล้วผงซักฟอกเรานะคะเป็นหัวเชื้อผงซักฟอกโดยตรงนะคะ ไม่ผสมแป้งไม่ผสมโซดาไฟ นะคะ แช่ไว้เฉยๆก็ขาวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะซักผ้าก่อนนะ เดี๋ยววันไหนไปมูก็จะถ่ายให้ดูนะคะแต่วันนี้ทำงานบ้านก่อนนะ เพราะเราคือแม่บ้านเนาะเราต้องทำทุกอย่างค่ะ ทำงานบ้านด้วยมูไปด้วยนะคะ ซักผ้า1ถังนะคะถังนี้ก็ประมาณ11กิโลนะคะ เราก็จะใส่สัก ปกติช้อนหนึ่ง จะซักได้ประมาณ10ชิ้นนะคะ10ชิ้นเนาะเพราะของเราคือหัวเชื้อผงซักฟอกโดยตรงหัวเชื้อล้วนๆเลยนะคะ ซักสะอาดได้5เท่านะคะปกติถ้าสมมุติว่า ถังหนึ่งซักได้10ชิ้นใช่ไหมคะแต่ ของเราเนี่ยจะใส่ประมาณ2ช้อนก็ได้ค่ะเพราะว่า ผ้าเราตะกร้าหนึ่งค่ะแล้วถังเรามันถังใหญ่นะคะเราก็เลยต้องใส่2ช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะแช่ไว้สัก10 นาที 20 นาทีค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาปั่นกันนะคะ สะอาดหอมนะคะไม่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะคะเพราะว่าผงซักฟอกตุ๊กกี้เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะ